ฉันไม่กังวลเรื่องเงินทองหรือว่าเรื่องใดๆ มหาปัญญาที่อยู่ในตัวฉัน จะอยู่ในทุกสิ่งที่ฉันต้องการเช่นกัน จักรวาลจะชักจูงพวกมันมาให้ฉัน ประทานทุกสิ่งที่ฉันต้องการมาให้แล้ว ฉันไม่กังวลเรื่องสุขภาพ เพราะฉันสบายดีอย่างแท้จริง ฉันไม่มีความกังวลหรือความกลัวใดๆ ฉันไม่มีความกังวลหรือความกลัวใดๆ ฉันอยู่เหนือความเย้ายวนที่ชั่วร้าย ฉันผลักไสความละโมบ ความเห็นแก่ตัว และความทะเยอทะยานส่วนตัว ฉันไม่อิจฉา ไม่โกรธ หรือเกลียดชังสิ่งมีชีวิตใดๆ ฉันไม่กระทำการใดๆ ที่ไม่เป็นไปทางเดียวกับความฝันของฉัน ฉันมีความชอบธรรม และจะทำสิ่งที่ชอบธรรมเสมอ